ในวันนี้นะคะมีวิธีการง่ายๆในการเพิ่มยอดวิววิดีโอ Reel ของ IG มาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้จะช่วยดันโพสต์เปิดการมองเห็นได้ง่ายๆเลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยนะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น IG ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิว มี 2 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน ยอดวิว Reel บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการนะคะ เลือกกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวที่ 2 นะคะ 1212 ขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอ Reel ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 222 26 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้ นำลิงก์มาวางกันแล้วนะคะ ในปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะคะ ทางเราเองใส่ไปที่ 100 เลยค่ะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทกดส่งกันไปเลย ออเดอร์ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ทางเราเองก็ต้องรอยอดขึ้นกันสักพักหนึ่งนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ แถบหน้านี้นะคะ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 3 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส 5% เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใด อยากได้ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ในขณะนี้นะคะ ยอดวิววิดีโอ Reel นะคะ ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นก็ไวมากๆเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันได้นะคะ เลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ